โอ้ยอยากกินห่อหมกย่างจังเลยอ่ะคลุกครับอากูพูดทำไมไม่รู้ตอนที่กูถ่าย TikTok ตัวเองอะคลุกครับอาคลุกครับอาคลุกทำไมได้ยัง
ก็คือวันนี้จะมีแขกรับเชิญพิเศษ
คือลิลลี่มาอีกแล้วครั้งที่แล้วที่ทำรายการกับเอ็มใช่ไหมเราใช้เตาเตาย่างอะเราไฟช็อตวันนี้เราเปลี่ยนให้แล้วนะครับแต่ว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้าสามารถเข้าได้ทั้งเครื่องคงเครื่องครัวซอสเซิร์ชเขียงได้หมดเข้าเถอะขอร้องแหละนะครับนะสักหน่อยนึง
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
เข้ารายการแล้ว
อ่าอ่าหนึ่งอันหนึ่งเราต้องทาปากก่อนได้ยังโอเคอ่ะนะโอนนะอ่ะห้าสี่สามสองสวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการชิมครับนะครับวันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วแต่เมนูวันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าง่ายๆแล้วทุกคนต้องชอบกินแน่ๆเลยนะครับวันนี้เราทำห่อหมกย่างแต่ว่าจะเป็นไส้แบบทะเลรวมละกันนะครับอันดับแรกเราต้องโอยก่อนมารายการชิมครับนะครับหนึ่งสองสามโอ้ยอยากกินห่อหมกย่างจังเลยอ่ะ เนี่ยอ่ะมาถึงเวลาง่ายๆกันแล้วเราต้องมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเพราะมันเสียเวลาแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีในห่อหมกก็คือพริกแกงนะครับเป็นพริกแกงเผ็ดกะทินะครับไข่แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆแต่วันนี้เราจะใช้ปลาตัวนี้นะครับปลาบดเนี่ยเราจะใช้ปลาปลากายก็ได้หรือปลาอะไรก็ได้ที่เราอยากจะได้เลยหาซื้อง่ายๆอ่ะมาอันดับแรกนะครับเริ่มจากการใส่ปลาลงไปนะครับ นี่ใส่ปลาลงไปวันนี้เอื้อใช้ปลาทั้งหมดประมาณหนึ่งกิโลใส่พริกแกงเผ็ดลงไปถ้าเราชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับแต่วันนี้เอื้อว่าเอื้อชอบเผ็ดนี่อ่ะ อ่ะแค่นี้พอพอเป็นพิธีอ่ะแล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับอันดับแรกเมนูนี้ง่ายมากเอาจริงๆใครก็ทำได้ทำได้ปะ เคยทำปะเอาจริงเหรอเคยทำเหรอ ใส่ไปให้หมดซะนี่ใส่ไปให้หมด มันเหลือมันเสียดายของคลุกครับอา
อันนี้เป็น signature ใช่ไหม
เออกูพูดทำไมไม่รู้ตอนที่กูถ่ายรายการเอ้ถ่าย TikTok ตัวเองอะคลุกครับอาคลุกครับอาคลุกทำไม
มันเสี่ยว
คลุกครับอา
มันเสี่ยวหรือว่า
<laughs> ไม่เราอยากแบบเออหาแบบกิมมิคให้ตัวเองอะไรอย่างงี้ไงคลุกครับอาแล้วคนก็แซวจริงๆนะคลุกครับอา
แต่ว่า
อาทำไมอาต่อไปนะครับพอเราใส่พริกแกงลงไปแล้วจะใส่กะปิลงไปเพิ่มหน่อยแต่ว่าบางเจ้าอ่ะเขาจะหนักกะปิอยู่แล้วหรือว่าไม่หนักกะปิเราไม่รู้แต่ว่าเราเติมไปก่อนนะครับเพราะมันจะพอใส่กะปิลงไปมันจะเพิ่มความนัวขึ้นแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวแบบกลิ่นมันจะแรงเกินไปเราจะใส่กะทิลงไปไปค่อยๆใส่ไป ค่อยๆใส่ไปก่อนเดี๋ยวสักพักเราจะใช้มือแล้วนะครับมันเริ่มแบบไม่ค่อยถนัดมืออ่ะต่อไปใส่ไข่ลงไปเลย นี่ ใส่ไข่สองฟองนะครับ โหง่ายมากแป๊บเดียวเสร็จ ตอนทำอ่ะแป๊บเดียวเสร็จแต่ว่าตอนย่างอ่ะใช้เวลานาน ปึ้งใส่ไข่ลงไปปรุงรส น้ำตาลครับวันนี้ใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดได้หมดเลยนะครับ อืมตายเหนียวดีชอบชอบ
เพื่อรู้ประวัติไหมว่าแบบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กินกินไปนะครับต่อไปนะครับน้ำปลาใส่ลงไปประมาณสี่ช้อน สองสาม สี่ห้าก็ได้ อ่ะแถมแถมหน่อยเกลือนิดนึงมีเกลือมาก็ใส่เกลือนิดนึง อันนี้เป็นดอกเกลือนะครับ ใส่ดอกเกลือลงไปต่อไปใช้มือเลยมือมันน่าจะเร็วกว่ากันเยอะนะครับทุกคนเออจะบอกว่าเมนูเนี้ยทุกคนเดี๋ยวจะมีการออกบูธขายของของเอื้อนะครับแล้วก็มาสเตอร์เชฟท็อปเชฟแล้วก็เชฟกระทะเหล็กนะครับวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า กุมภานะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปินะครับใครที่จะไปงานนี้นะครับชื่องานว่า h e k a n i a Food Festival นะครับแต่ว่าธีมในปีนี้จะเป็น Dark Valentine ใครที่โดนผัวทิ้งใครที่โดนเมียทิ้งนะครับมาที่งานนี้ได้เลยนะครับรับประกันกินอาหารของเหล่าเชฟเมื่อไหร่ปุ๊บนะมีผัวทันทีหรือว่ายิ่งโดนเทก็ไม่รู้นะครับอ่ะ เสร็จปุ๊บเราขยำเราใช้มือขยำเลยใครไปที่นู่นนะครับฝากไปอุดหนุนร้านเอื้อด้วยนะเพราะว่าเอื้อออกบูธคนเดียวคนเดียวเลยสดๆเลยไม่มีใครไปเป็นเชฟคู่เลยปกติครั้งที่แล้วเอื้อไปกับซีตรองใช่ปะแต่ครั้งนี้เอื้อไปคนเดียวจ้ะเอฟก็อย่าลืมนะช่วยกันนะ
พี่พี่คิวไปแบบพี่คิว
อีกแล้วถามแต่หาผู้ชายอย่างเดียวเลยพี่เนี่ยหล่อสุดแล้วเป็นเชฟหล่อสุด <laughs> โอ้โหแรงมากอ่ะเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วจริงๆทุกคนจริงๆอ่ะใครอยากจะซอยใบมะกรูดลงไปเพิ่มก็ได้แต่ขี้เกียจนะครับสูตรเรามีแค่นี้ของเราหอมอยู่แล้วแต่บางคนก็จะใส่กระชายปั่นลงไปด้วยได้จะบอกเลยว่าสูตรนี้ไม่ใช่สูตรที่ก็จะขายที่งานนะ
อืม
อร่อยกว่านี้แน่นอน
ไว้เคล็ดลับเหรอ
และเคล็ดลับแน่นอนเพราะว่าถ้าเราบอกไปในนี้เดี๋ยวทุกคนอื่นจะรู้ไงเดี๋ยวเขาไม่ไปไม่ไปซื้อกันเอ้า
แล้วแล้วสมมติคนทางบ้านทำตามสูตรนี้ก็อร่อยแล้วใช่ไหมอ้าว
<laughs> ล้อเล่นใครที่ทำใครที่ดูแล้วเนี่ยทำยังไงก็อร่อยอยู่แล้วเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสูตร basic เลยที่ทุกคนต้องต้องรู้แล้วก็ทำเป็นง่ายๆอยู่ที่ว่าบางคนอ่ะใส่พริกแกงน้อยมันก็จะมันก็จะไม่ถึงใจเข้าใจปะอ่ะนี่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะแต่ว่าดูดูดูเนื้อดีๆนะครับถ้ามันเหลวไปก็ให้ใส่แบบเนื้อปลาเพิ่มขึ้นแต่ว่าเวลาใส่แต่ระวังเรื่องกะทิด้วยอย่าใส่ทีเดียวไปแบบตุ้มเดียวเพราะมันจะเหลวมากแต่นี้เราสามารถใส่กะทิลงไปได้อีกนิดนึงนะยิ่งเขาเรียกยิ่งนวดอ่ะเนื้อมันจะยิ่งเหนียวนะครับทุกคนนวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆจะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ซีตองเกลียดมากเลยนะ
ไว้
เพราะอีซีตองมันมันไม่เก่งเรื่องห่อหมกไงของพี่พี่เก่งไงตอนพี่ทำอีซีตองอีกแล้วมาทุก อี พี เลย
แล้วสรุปสมมติถ้าไปที่งานแล้วพี่ตองทำห่อหมกขนมไทย
ฮะ ห่อหมกขนมไทยห่อหมกขนมไทยเป็นยังไงวะเฮ้ยหอมมาก มาละเริ่มมาละ ยังยังชิมไม่ได้มันเป็นเนื้อสดใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้เรากะไว้แล้วยังไงก็อร่อยอยู่แล้วหรือเปล่าแป๊บนึงใส่ขอใส่กะทิอีกนิดนึงนะครับ ที่อีกนิดนึง feel เดียวกัน feel เดียวกันเลยอ่ะมาเสร็จเรียบร้อยอ่ะตอนนี้ก็ห่อหมกของเราเสร็จแล้วนะครับเนื้อห่อหมกต่างๆนะครับเราจะไม่ใส่พวกเนื้อสัตว์ลงไปเดี๋ยวมันจะเละนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ที่หลังอ่ะต่อไปนะครับเราจะมาห่อกันแล้วนะครับไม่ยากเลยต้องมีใบตองนะครับเราจะใช้ใบตองสองชั้นประมาณนี้นะครับแล้วก็ อีกชั้นหนึ่งเพื่อเราจะลองไม่ให้มันมันหกหนึ่งอันนะครับสองอันคือเอาด้านเข้มขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ห่อหมกลงไปอ่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนแล้วเราก็จะลองด้วยใบโหระพาวันนี้มันเหี่ยวหน่อยไม่เป็นไรใครชอบใบยอก็ใส่ได้นะครับใบโหระพาก็ใส่ได้ใบกะเพราก็ใส่ได้นะครับลองดูถ้าเราชอบอันไหนเราก็ใส่อันนั้นแล้วเรากินอะไรอ่ะนี่ประมาณนี้ ง่ายๆอ่ะต่อไปนะครับเราก็ตักห่อหมกของเราใส่ลงไปประมาณ หนึ่งช้อนใส่ลงไป ปั๊บ นี่อ่ะต่อไปเราใส่กุ้งลงไปนะครับกุ้งนะครับหนึ่งตัว
อุ้ยใส่ทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่
ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะ feel แบบสับๆนะ
อันนี้คือใส่ให้ทั้งตัวเลยอ่าต่อไปเป็นปลาหมึกนะครับเราจะหั่นเป็นแบบเป็นแว่นหน่อยให้มันสวยงามอย่างนี้ นี่นี่ ปั๊บปั๊บ แล้วเราก็ใส่ลงไปในห่อหมกเลย
อื้อหือ่
นี เป็นไงน่ากินจะตาย
ฉ่ำมาก
น่ากินจะตายเป็นไงล่ะ
กี่บาทเนี่ย
ยังไม่หมดฮะ
กี่บาทนะทอนทอนเนี้ย
ห่อนี้เจ็ดสิบบาท
หืม
ถูกไปปะถูกไปนี่มีเนื้อปูด้วยเราใส่เนื้อปูลงไปเนื้อปูลงไปใส่ไปเพิ่มอีกนี่เห็นไหมเอาอะไรจะไม่อร่อยอ่ะเนี่ยแค่เนื้อปูก็คุ้มแล้ว
ห่อนี้ขอเจ็ดสิบบาท
ห่อนี้ขอขอเอื้อขอเจ็ดสิบบาทนะ
โอ้ย
มาอันนั้นมันอันนี้นะอ่ะต่อไปเราก็ได้แบบนี้แล้วนะครับนี่ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาห่อกันหนึ่งโอ้ยตาย ปัว ปัวอ่ะนี่มาจิ้มฟันนะครับกัดหัวกัดท้ายนะ มาจิ้มฟันก็แข็งแรงมาก เรียบร้อยหนึ่งอันนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้เรียบร้อยแล้วก็จะรอเอามาย่างกันแค่นั้นนะครับแต่เสร็จแล้วเอื้อขอทำก่อนเดี๋ยวจะมาย่างพร้อมกันจ้า อ่านะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราห่อของห่อหมกไว้แล้วนะครับเราก็จะมาย่างกันอันนี้เราใช้วอร์มเตาไว้แล้วนะร้อนแบบร้อนเบาๆพอเราอย่าร้อนแรงมากเราอย่าใช้ไฟแรงมากไม่งั้นมันจะไหม้ห่อไป ใครชอบกินเยอะกินน้อยเราก็ใส่ไปตามที่เราชอบเลยจริงๆเราจะ ย่างประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแต่ที่มันจะสุกไม่สุกนี่เวลาจะย่างเราก็บี้ๆมาหน่อยนะครับให้มันแบนอุ้ยทำมาเยอะมากย่างไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะได้ความหอมจากใบตองด้วยอ่ะต่อมานะครับพอเรามีห่อหมกแล้วเราต้องมีพริกน้ำปลาด้วยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะสอนทำพริกน้ำปลากันเอาเวลาเอฟทำเอฟใส่อะไรบ้าง
ทางเอฟใช่ไหมพริก
เออ อ่า
ปลามะนาวกระเทียมแล้วก็อาจจะมีหอมแดงนิดนึง
อ่า หอมจริงๆอ่ะบางคนชอบใส่หอมแดงก็ใส่ได้แต่ว่าพี่เป็นคนที่เวลาใส่หอมแดงแล้วมันจะมีถ้าทิ้งไว้นานๆอ่ะพริกน้ำปลามันจะเหม็นมันจะมีความแบบหืนๆของหอมแดง
ต้องต้องกินเดี๋ยวนั้น
ต้องกินเดี๋ยวนั้นแต่ว่าวันนี้เราจะสอนสูตรง่ายๆที่สามารถเอาไปทำกินกันได้และอร่อยด้วยแต่ว่าต้องต้องรอลิลลี่ก่อนนะครับลิลลี่ได้ยัง
ก็คือวันนี้จะมีแขกรับเชิญพิเศษ
คือลิลลี่มาอีกแล้วถ้วยแก้วๆอย่างเงี้ยมีไหมที่อันใหญ่ๆหน่อยอะ เออเอามาได้อันใหญ่กันนะเออเอาใหญ่ลิลลี่ลิลลี่เอาจริงนะถ้าไม่มีลิลลี่นะตาย ทุกคนไม่มีลิลลี่ไม่มีเอฟเนี่ย
สลวน
อยู่ไม่ได้เลยนะครับทางบ้านนะครับเพราะว่าไม่มีใครเลี้ยงหมาด้วยเอฟจะเป็นคนทั้งเลี้ยงหมาเป็นคนแพ็คของคนส่งของเป็นคนดูแลเอื้อเป็นคนรับงานให้เอื้อเอฟทำทุกอย่างลิลลี่ก็กวาดบ้านเช็ดบ้านเลี้ยงหมา
ผู้จัดการ
ผู้จัดการทุกอย่างเลยนะครับไม่มีคืออยู่ไม่ได้ไม่มีเอ็มยังอยู่ได้ถ้าไม่มีลิลลี่คืออยู่ไม่ได้นะ <laughs> จะบอกเลยอ่ะต่อไปนะครับเราจะทำพริกน้ำปลานะครับแต่ว่าบางคนอ่ะก็เรียกน้ำปลาพริกพริกน้ำปลาเราอยากรู้ว่าคนส่วนมากของประเทศไทยเนี่ยเรียกไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรกันแน่เอาอยากรู้เหมือนกันแต่ส่วนตัวเอื้อเรียกว่าพริกน้ำปลาทีมพริกน้ำปลากดหนึ่งทีมน้ำปลาพริกกดสองอ่ะเราจะดูกันว่าอะไรที่มันถูกต้องกันแน่อ่ะน้ำปลาเราใส่ไปให้หมดนะครับ
โอ้โหถ้วย โอ้โห
น้ำปลาไม่ต้องกลัวเราจะเจือจางด้วยน้ำเปล่านิดนึงนะครับจะเจือจางด้วยน้ำ
อุ้ยใส่น้ำเปล่าด้วยเหรอ
นิดนึงนิดนึงเพราะโอ้โหถ้าใส่มันก็
อ๋อเหรอไม่เคยรู้เลยนะ
เค็มไปนิดเดียวได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเราอยากใส่ให้มันเจือจางลงนิดนึงเพราะเราใช้น้ำปลาดีนะครับวันนี้แต่ว่าประเด็นวันนี้กระเทียมของเราเนี่ย <laughs> เราให้คุณลิลลี่เนี่ยบอกว่าลิลลี่ไปซอยกระเทียมให้พี่หน่อยซอยมาจริงๆด้วยจริงๆก็จะให้หั่นเป็นแว่นๆเข้าใจปะแต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ก็ใช้ได้อาใส่มะนาวลงไปตัดรสนิดเดียวพอหนึ่งช้อน
ลองผิด หนึ่งช้อนครึ่งแล้ว
อ่ะ อ่ะช้อนครึ่งนิดนึงอ่ะอ่ะไปไปตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง
อุ้ยน้ำตาลด้วยเหรอ
นิดนิดเดียว นิดเดียว อ่ะ แค่นี้แล้วก็คนให้มันละลายนะครับ สมมุติว่ามาละลายแล้วนะครับใส่กระเทียมลงไป นี่
อุ้ย
ตามชอบเลยกระเทียมเราใส่เยอะอุ้ย
แต่ว่าชอบมาก
ชอบมากชอบมากอ่ะพริกนะครับนี่หั่นมาซอยมาเหมือนกัน <laughs>
เอ้า
กูชอบพริกว่ะนี่เผ็ดชิบหายแน่กูบอกเลย
กูบอก
อ่ะชอบเผ็ดก็ใส่ไปหมดเลยนี่
ก็ได้อยู่อันนี้
นี่ได้อยู่นี่ก็พริกน้ำปลานะครับก็สามารถทำกินกันได้อันนี้ก็คือเสร็จแล้วพริกน้ำปลาน้ำปลาพริกนะครับแล้วก็แล้วแต่เลยเรียกอ่ะเสร็จแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวรอห่อหมกเรา ย่างไปเรื่อยๆเอาจริงๆอ่ะเราห่อหมกนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้มันไหม้มากอ่ะวิธีของมันก็คือเอาน้ำมันอ่ะทาบนใบตองด้วยวันนี้เราขี้เกียจนะครับขี้เกียจไปเอาของมาด้วยประเด็นอ่ะเรียกไฟนิดนึงครั้งที่แล้วที่ทำรายการกับเอ็มใช่ไหมเราใช้เตาเตาย่างอ่ะเราไฟช็อตวันนี้เราเปลี่ยนให้แล้วนะครับแต่ว่าสปอนเซอร์ยังไม่เข้าสามารถเข้าได้นะครับทั้งเครื่องคงเครื่องครัวซอสเซิร์ชเขียงได้หมดเข้าเถอะขอร้องแหละนะครับนะสักหน่อยหนึ่งแต่วันนี้นะครับมีสินค้าดีๆและโปรดีๆมาให้ทุกคนนะครับตัวนี้เลยนะครับ
เขียง
withmee นะครับลิปสติกแบบที่แบบสามารถได้ใช้ได้ทุกเพศเลยนะครับมีคนชอบถามว่าพี่คะลิปเนี่ยผู้ชายใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเป็นลิปสองหัวนะครับมีทั้ง gloss และ matte นะครับที่สำคัญตัวนี้นะครับเวลาใครทาเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้มูไปแล้วจะมีคนชื่นชอบนะครับใครไม่มีแฟนอาจจะมีแฟนใครที่พูดทาแล้วไปแบบไปคุยกันคงการค้าอย่างเงี้ยอาจจะปิดการค้าได้ดีขึ้นก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เอื้อก็กำลังจะทาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามานะครับสาธุนี่ นี่เอาจริงๆคนที่ ไม่ชอบทาแบบให้มันสีเต็มเต็มอะนะสามารถทาแค่กลอสก็ได้เพราะว่าตัวกลอสเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่กลอสอย่างเดียวนะครับมีทั้งตัวปาล์มบำรุงแบบผิวปากของเราด้วยไม่ใช่แบบโอ้โหทาอย่างสวยอย่างเดียวนี่บำรุงด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถตามนี้ได้เลยนะครับไม่ใช่มีแค่สีอย่างนี้นะมีทั้งหมดห้าเบอร์นะครับใครสนใจก็ไปเลือกซื้อสีตามชอบที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับนี่ตามนี้แค่นี้พอเขาไม่ค่อยให้ตังค์ก็พูดแค่นี้พอเอาละเริ่มมาละเริ่มไหม้แล้วเริ่มไหม้แล้วอ่ะพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่อยากจะไป อุดหนุนเอื้อละกันเดี๋ยวจะมีงาน Heliconia Food Festival นะครับเป็นแบบงานที่รวมระดับเชฟหมดเลยทั้ง Master Chef นะครับ Top Chef นะครับเชฟกระทะเหล็กทุกคนเนี่ยไปอยู่ที่งานนี้นะครับแล้วก็งานนี้นะครับเอื้อออกบูธคนเดียวนะครับชื่อว่าหมกแล้วหมกอีกนะครับเป็นขายห่อหมกนะครับใครที่อยากไปอุดหนุนใครที่อยากไปแบบลองชิมฝีมือเอื้อก็ไปอุดหนุนเอื้อได้นะครับที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับขอร้องแหละไปอุดหนุนหน่อยนะครับเพราะว่าเราออกบูธคนเดียวไงอยากแบบไม่เขินนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถทักทายได้แล้วก็แวะอุดหนุนสักอันสองอันก็ได้นะครับก็ตามนั้นนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพลิกกลับด้านหน่อยนี่ มาละมาละ มาละมาละดีดีห่อหมกของเอื้อเนี่ยไส้แน่นนะครับไม่ต้องกลัวใครที่ไปซื้อเนี่ย ราคาอาจจะขายสักประมาณเจ็ดสิบบาทอย่าตกใจว่าราคามันแพงหรือเปล่าคุ้มแน่นอนทุกคนเพราะว่าใครที่ไปเนี่ยเป็นพวกเชฟทั้งหลายเขาไม่เอาชื่อเสียงมาขายตรงนี้แน่นอนนะครับวิหอมมากเขาเรียกว่าหอมอะไรวะหอมหอมใบ ใบตองนะครับตอนนี้ก็ห่อหมกน่าจะเป็นสุกเรียบร้อยแล้วน่าจะนะเดี๋ยวเราเช็คก่อนหนึ่งสองสามอ่า โหมันปริมันแตกอ่ะเขาเรียกว่ามันแตกออกมาเข้าใจปะช่ำๆเลยโอ้ร้อนโอ้อันนี้อ่ะหมึกแตกไปเลยเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอามาจัดใส่จานกันตัวนี้ละกันมันกำลังแตกๆอย่างนี้ใส่โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่นี่ ปัวเรียบร้อยนะครับสำหรับห่อหมกย่างของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดข้างในให้ดูกันอ่ะเปิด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 นี่เปิดจ้า โอ้โห หอมมาก ดูดิดูดิดูดิ
โอ้
ห
โห
อมฉุยเลยอะหอมฉุยหอมฉุยดูดิ ดูดิดูดิเอ๊ เป็นไงล่ะแบบนี้คือแบบย่างใช่ไหมแต่เวลาเรากินเนี่ยโอ้ยน้ำลายไหลอะน้ำลายแตกเราจะใส่แบบเป็นข้าวเป็นเซตแต่ทำเป็นข้าวเป็นเซตให้ดู นี่
กลิ่นแบบ
โอ้โห เป็นไงล่ะดูปลาหมุงปลาหมึกดู อ่า อ่าเราจะเอาออกจากห่อนะครับ
เลยกันครัวหน้าบ้าน
อุ้ยเอาแล้ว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 โอ้ร้อนโอ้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  ใส่โรยหน้าลงไป อ๋อ อ่า หัวนี่นะครับปลาหมงปลาหมึกแบบนี้นี่ปลาหมึกแบบนี้อ่ะนะครับนี่ใส่ไข่ลงไปเดี๋ยวเราจะหั่นนิดนึง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใส่ไข่ลงไปจ้าใส่ไข่ลงไป
นาอีทมาก
อ่ะอีสุดๆนี่ นี่นะครับคือเซตข้าวของเราวันนี้อุ้ยน่ากินมากมาถึงเวลาแล้วนะครับรายการของเราคือต้องชิมนะครับชิมครับ อ่าอันดับแรกอาชิมมะเปล่าก่อนชิมมะเปล่าก่อนอันดับแรกชิมมะเปล่าก่อนขอชิมมะเปล่า อืมปลาหมึกเป็นตัวตัวกุ้งเป็นตัวตัวนี่ดูดิดูดิ ดูดินี่เป็นไง ชิมครับ อืมอร่อยมาก ต่อไปต้องใส่พริกน้ำปลา ตัว นี่ นี่นะ ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปตามที่เราชอบนะตักเนื้อปูนะตักปลาหมึกนะตักเนื้อปลานะ อ๋อ หืม หืม จบอ่านะครับเมนูวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับใครที่อยากลองไปทำก็ไปทำดูนะครับก็ฝากอีกหนึ่งอย่างนะครับใครที่อยากไปอุดหนุนเอื้อนะครับงานวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า นี้ฝากไปด้วยนะครับก็วันนี้ขอตัวอำลาก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
กินก็ต้องได้กิน